ผ้าเหมือนกัน
ของจังหวัดสุพรรณบุรีและการพัฒนากลไกการตลาด
เนื้อสัมผัส ละเอียดดีผมชอบอยู่
ซึ่ง ทางคณะผู้วิจัย ได้
ลักษณะผลิตภัณฑ์เอาให้เต็ม
เชิญ วิทยากรพร้อมทั้งประธานวิสาหกิจชุมชน ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการ สัมมนาทางวิชาการ ซึ่งเป็นการสัมมนาวิชาการร่วมกัน
ดูดิ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตามกำหนดการนะครับ ก็ตามที่ได้แจ้งทุกท่านไปแล้วนะครับว่า
คนไม่เห็น
8:30 น.ถึง 9 นาฬิกานั้นจะเป็นการเปิดเวทีการสัมมนาทางวิชาการ โดยท่านพระครูโสภณวีรานุวัตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รองผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นประธาน ในการเปิดการประชุมและเป็นประธานโครงการวิจัยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาร่วมกันสร้างสรรค์ต่อยอดพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นทั้งอาหารและเป็นทั้งยาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับ ผ้านะครับ ซึ่งก็จะได้มา ร่วมกันนะครับ ถ่ายทอดร่วมกัน ฟัง นะครับ สิ่งที่วิทยากรจะได้นำเสนอในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ การพัฒนานวัตกรรม ซึ่งวิสาหกิจชุมชนนั้นถือว่า เป็น SME ขนาดย่อมขนาดกลางเลยนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์โดยทุนของชุมชนเอง นะครับ สร้างสรรค์เพื่อการพึ่งพาตนเอง ซึ่ง ทาง คณะจัดงานนะครับ ก็ได้เชิญ ประธานวิสาหกิจชุมชนมาจำนวน 3 ท่านด้วยกัน ขออนุญาต แนะนำก่อนเลยนะครับ คุณชลิกาตันวิเชียรศรีครับ ประธานวิสาหกิจชุมชน ท่ากะพีเกษตรปลอดภัยครับ สาธุ คุณนันทวรรณจินดาอินครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนชื่นใจบ้านต้นตาล สาธุ คุณธนชพรเกตคง ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ท่านด้วยกัน ซึ่งคุณธนชพรเกตคงนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย สุพรรณบุรีนะครับ
ถามผ้าทอจริงครับ
คืออะไร
ถามทำอะไร ก็เดี๋ยวธัญพรนี้ให้โยม ประธานนิรันดร์เก้าอี้ทองนะครับ โยมยกขึ้นลุกขึ้นหน่อย อันนี้อยู่เป็นประธานศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะ
อาจารย์จันปัน
ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลทั้งหมดนะครับ เป็นประธาน
จัดที่ไหน
แล้ววิสาหกิจเนี่ยก็จะเป็นตัวหน่วยที่อยู่ในนั้นนะครับ มีศูนย์วิจัยของวิทยาลัยสงฆ์ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของวิสาหกิจชุมชนก็อยู่ในนั้นด้วย ตลอดจนถึงโรงเรียนของผู้สูงอายุนะครับ ของกระทรวงพม.ครับ ก็ได้เริ่มมาจัดสอนนักเรียนเป็นหนึ่งรุ่นแล้วครับ ก็รุ่นต่อไปก็เราลองดูเวลาอยู่ รุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำดอกไม้จากกระดาษทิชชู่นะครับ ก็จะทำอยู่ที่ศูนย์รักพันกล้วยนี่ครับ
ขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งท่านนะครับต้องขออภัย คุณจุฑามาศธรรมจารีครับประธานวิสาหกิจชุมชน ผ้าทอตีนจกอำเภออู่ทองครับ ครับท่านบัดนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับ เราจะได้เริ่มการเปิดการประชุมสัมมนาวิชาการและการประชุมกลุ่มเฉพาะนั้นขออาราธนาท่านพระครูโสภณวีรานุวัตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิได้นำ ผู้เข้าร่วมการประชุมกราบพระไหว้พระ ขออาราธนาด้วยความเคารพครับ นิมนต์แล้วก็เชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ
เอาพร้อมกันนะ ว่าพร้อมกันเลยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับกราบขอบพระคุณแล้วก็นิมนต์แล้วก็เชิญนั่งครับ ครับในลำดับต่อไปนั้นขอ อาราธนาท่านพระครูโสภณวีรานุวัตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ ได้ กล่าวเปิด การสัมมนาทางวิชาการและการประชุมกลุ่มเฉพาะ เรื่องการยกระดับผลิตภัณฑ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสุพรรณบุรี และพัฒนากลไกการตลาดขออาราธนาด้วยความเคารพครับ